สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับรายการโคกปรงโมเดล ทางรายการได้รับเกียรติจากนางประภาศรีทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกปรง สั่งการให้จ่าสิบตำรวจสุรพงษ์ฉิมพันธ์ หัวหน้าสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลโคกปรง ลงพื้นที่สระประปาหมู่ที่สาม ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของฤดูแล้ง เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันทางหน่วยงานได้พบรูระบายน้ำทำให้น้ำล้นออกจากสระเป็นจำนวนมาก ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกปรงและจ่าสิบตำรวจสุรพงษ์ฉิมพันธ์เล็งเห็นถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น ต่อการใช้น้ำของประชาชนในอนาคตได้ จึงได้สั่งการให้ทีมงานชุดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปิดรูระบายน้ำดังกล่าว เพื่อที่จะให้น้ำเพียงพอต่อการใช้งานของพี่น้องประชาชนครับ ทั้งนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านนายกประภาศรีทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกปรงและทีมหน่วยงานของอบตองค์การบริหารส่วนตำบลโคกปรงมากๆเลยนะครับ ที่เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในอนาคต และปัจจุบันด้วยครับ ทั้งนี้นะครับการใช้น้ำในช่วงฤดูแล้งทำให้น้ำอาจไม่เพียงพอต่อการใช้งานของพี่น้องประชาชนได้ครับ จากที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้ จะเห็นได้ว่าทางทีมงานได้มีการปิดรูระบายน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานเร็วลุกบุกถึงที่ พร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนครับ มาดูภาพรวมประกอบกันเลยครับ